คอกสดนะเนี่ย
ขึ้นเหมือนกับที่ เรียกกันพันมาตีเมื่อวานเลย เอาไป สบายใจ
สูงหัว ยิงดำลงมาไหวแล้ววะใช่ปะ
อืม มีขึ้นแล้ว
ขึ้นซาให้มัน
โอ้โห โอ้
เกี่ยวขางเกี่ยวขาง
ใหญ่อะ ปักละ
โอ้ยเชี่ยมันสู้เหมือนปลาเลยวะ
เด็กเรียน
มันสู้เหมือนปลาเลยวะ
โอ้โห
โอ้โหถ้ามันสู้เหมือนปลาเลย
โหดจังวะ มันแตกแล้ว
ขอห่างได้ไหม
มันแตก
ลุก
มันยังไม่ยอมเลยทุกใจเย็นนะ
ไอ้ดูเข้ามันเลยนะโอ้ยเดี๋ยวสะบัด
พออย่าเพิ่งยกดิอย่าเพิ่งยกดิ มันสู้เหมือนปลาเลยวะ
เข้ามันไปไหน
อยู่นี่เนี่ย
มันมีคู่
มีคู่อยู่แล้ว
จะพูดทำไมดิ
จบแล้วครับนะครับท่านผู้ชม
สติ๊กเลยนะ